เคล็ดลับที่ผมได้จากการเรียนที่ Westminster และสามารถนำไปใช้ในการสอบจริงได้ จนคว้า IELTS แปดจุดศูนย์ มาได้ครับ รูปแบบคำถามแบบ multiple choice เนี่ยเป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุดแล้วครับแล้ว teacher เขายังบอกด้วยว่าเราควรจะต้องมีสติมากๆเลยตอนสอบ รูปแบบของคำถามเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ สาม แบบครับ แบบแรกเลยก็คือคำถามแบบ multiple choice ซึ่งเขาก็จะมี choice ให้เราเลือกตอบอยู่ สาม choice มีแบบ matching อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการเติมคำตอบก็คือ fill in the blank ว่าจะเป็นการเติมคำตอบในรูปแผนที่หรือตาราง รูปแบบคำถามแบบ multiple choice เนี่ยเป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุดแล้วครับ ถึงแม้เราจะพลั้งพลาดไปบ้าง แต่เราก็ยังสามารถตัด choice ที่เราคิดว่าผิดออกเพื่อที่จะหาคำตอบได้เหมือนกัน ต้องเป็นรูปแบบคำถามการเติมคำตอบอะครับ part เนี่ยมันก็จะต่างจาก part multiple choice เพราะมันก็จะไม่มี choice ให้เรา เขาจะมีแบบช่องว่างไว้เลยแล้วเราก็ต้องฟังเพื่อหาคำมาตอบ ติดหลุดหรือว่าเราฟังคำตอบไม่ทันเนี่ยเดาคำตอบได้ยากขึ้น เทคนิคที่ได้จาก Westminster ใน part listening นะครับก็คือจะเป็นการเดาคำตอบไปก่อน ควรจะเป็นแบบไหน ตอนเราฟังเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเราต้องโฟกัสไปที่ตรงไหนแล้ว teacher เขายังบอกด้วยว่าเราควรจะต้องมีสติมากๆเลยตอนสอบ เพราะว่าให้ฟังแค่รอบเดียว ถ้าเราเกิดพลาดคำตอบไปแล้วเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราควรจะตอบยังไง ถ้าเกิดเราฟังคำตอบไม่ทัน ให้เราเดาคำตอบไปเลย อย่าปล่อยให้มันเว้นว่างไว้ ยังพอมีโอกาสถูกบ้าง ปล่อยเว้นว่างไว้เนี่ยคือเราจะเสียคะแนนไปเลยหนึ่งข้อฟรีๆ